สวัสดีครับ ยังอยู่กับผม Black Back นะครับ ในรายการคิดคั้นแล้วก็เขียน คิดจากไอเดีย ไม่ใช่สิต้องเรียกว่าคิดจากจินตนาการ แล้วก็คั้นไอเดียในสมองของเราออกมา แล้วก็เขียนออกมาด้วยความสุขนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับบทเรียนที่สามนะครับ ก็ยังพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการใช้คำเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ ทีนี้การแต่งนิยายหรือการแต่งอะไรสักอย่างเนี่ย นะครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าแต่งไปลวกๆนะครับ เอ่อ มันต้องแต่งแล้วเนี่ย คนอ่านอ่านแล้วต้องเข้าใจนะครับ คือรู้สึกเกิดความรู้สึกในสิ่งที่ที่อยากเสนอนะครับ การใช้คำที่ดีเนี่ย มัน เรียกว่า มีขั้นตอนอยู่ ที่ควรจดจำไว้นะครับ คือการแต่งนิยายเนี่ย การใช้คำที่ดีเนี่ย คือเราต้องใช้หาคำที่ ตรงกับความหมายที่ต้องการนะครับ การใช้คำ ที่คนส่วนมากใช้และเข้าใจนะครับ คือเป็นคำศัพท์ที่คนทั่วไปคนสมัยใหม่เนี่ย อ่านปุ๊บเขาเข้าใจปั๊บนะครับ ไม่ใช่คำที่แบบมันเก่าเกินไป หรือเป็นคำแสลง หรือเป็นคำที่แบบคิดกันเฉพาะในในวงแคบๆนะครับ เพราะฉะนั้น การใช้คำสำหรับนักเขียนที่ดีคือใช้คำที่คนส่วนใหญ่ อ่านปุ๊บแล้วเข้าใจเลยนะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งคือการเขียนนิยายที่ดีเนี่ยเราควรหลีกเลี่ยงคำที่ใช้ภาษาต่างประเทศนะครับ พยายามใช้ภาษาไทย อย่างถูกต้องนะครับ อย่าไปใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษทับศัพท์มากเกินไปในในการเขียนนะครับ
ศิลปะของการใช้คำนะครับ เอ่อมันก็ขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจพื้นฐานของไวยากรณ์ภาษาไทยนะครับ ไวยากรณ์ภาษาไทยเช่นพวกคำนาม คำกริยาคำวิเศษณ์คำบุพบท ต่างๆเหล่านี้นะครับ การใช้คำที่ดีการเป็นนักเขียนที่ดีเนี่ยควรจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนะครับ ก็ขอให้ ผู้ชมทุกท่านนะครับไปศึกษาจากตำราเรียนภาษาไทยดีกว่าครับผม ครับก็วันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ตอนต่อไปครับครับ สวัสดีครับ